สวัสดีครับ ผมเซลนนท์อีซูซุแม่สอดครับ วันนี้จะพามารีวิวนะครับ ตัว Hi-Lander 4 ประตูเกรด Z นะครับ รุ่นปรับโฉมใหม่ล่าสุดปี 2022 ว่าราคาที่เพิ่มมา 10,000 บาท ลูกค้าได้อะไรที่เพิ่มขึ้นมาบ้างนะครับ เริ่มต้นจากด้านหน้าเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นโฉมปีเก่านะครับ ไว้ตรงนี้ให้ลูกค้าได้เปรียบเทียบดูนะครับ โฉมหน้าใหม่กระจังหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็จะแบ่งแยกเป็น2ชั้นเหมือนเดิม เขี้ยวจะสั้นลงนะครับ แล้วก็เสริมเป็นลักษณะลาย two-tone นะครับ ด้านบนจะเป็นวัสดุ
สีเทา
แล้วก็มีเป็นวัสดุโครเมียมนะครับ โลโก้อีซูซุก็จะถูกยกสูงขึ้นด้วยนะครับ ลองเทียบกับตัวเก่าดู จุดต่อมานะครับ ที่ครอบไฟเลี้ยวกับไฟตัดหมอกนะครับ ของเดิมจะเป็นสีดำนะครับ ส่วนของใหม่จะเป็นกรอบสีเทาเพื่อ โชว์ความเด่นของตัวหลอดไฟให้มันชัดมากขึ้นนะครับ จุดต่อมานะครับก็จะเป็นชุดแม็กครับ มาเป็นยางบริดจสโตนนะครับ ขนาดยาง 265 60 R18 เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าได้เป็นลายใหม่นะครับ ลายเก่าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ลายใหม่ก็สวยงามดีนะครับ ด้านท้ายนะครับก็จะเป็น ชุดไฟท้ายนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นขอบด้านตรงนี้นะครับ เพิ่มเป็นสีเทาเข้มมากขึ้น ส่วนของเดิมก็จะเป็นสีบอลนะฮะ เพิ่มให้ลักษณะดูเข้มดู smart มากขึ้นนะครับ มาต่อกันที่ภายในนะครับ รุ่นปรับโฉมใหม่นี้จะดีไซน์ตัว เบาะใหม่เลยนะครับ ลายแบบใหม่ให้ความรู้สึกหรูหรามากขึ้นนะครับ เทียบกับลายเก่าครับ และด้วยเทคโนโลยีเบาะคู่หน้า ได้เป็นเทคโนโลยี Coolmax เพิ่มมาด้วยนะครับ เทคโนโลยีนี้จะช่วยลดการสะสมความร้อนของตัวเบาะได้ 10-20% สวยงามเลยนะครับ สวยงามไหมครับ อีกหนึ่งจุดที่เพิ่มเข้ามาในรุ่นเกรด Z นะครับ ในรุ่นที่มีหน้าจอ MID นะครับ ก็คือระบบแจ้งเตือนการนำรถเข้ามา เช็คระยะที่ศูนย์บริการนะครับ ท่านสามารถตั้งค่าได้ที่ หน้าจอ MID ได้เลยนะครับ เลือกไปที่เมนูตั้งค่านะครับ กดเลือกเข้าไปครับ ไปที่เมนูการบำรุงรักษารถ แล้วก็กดที่กำหนดการเข้ารับบริการครับ ก็จะสามารถตั้งการ เข้าบริการได้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ D-Max รุ่นปรับโฉมใหม่ล่าสุดนะครับ New ID New Isuzu D-Max 2022 นะครับ สวยคมชัด smart มากขึ้นนะครับ ท่านใดสนใจ Isuzu สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ Isuzu แม่สอดนะครับ 055-533-100-1 ครับ วันนี้ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ